สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับวันนี้ก็คืนวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคืนนี้ครับก็มีบอลเด็ดคัดมาหนึ่งคู่นะครับจะเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เตะเวลาที่สามแอตมาดริดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก่อนอื่นฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลก็กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลที่เราแจกบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งมาครับมาเข้าเรื่องกันคืนนี้นะครับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เตะเวลาที่สามแอตเลติโกมาดริดนะครับจากลาลิก้าสเปนครับปัจจุบันนะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางลีกลาลิก้านะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับปัจจุบันอยู่อันดับที่สี่ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับไปดูสถิติของคู่นี้ก่อนครับ เริ่มต้นกันด้วยสถิติของทีมเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนครับ ห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งแมนยูนะครับชนะไปสองเกมเสมอสามเกมไม่แพ้ใครเลยนะครับสถิติสามเกมล่าสุดแมนยูเล่นในบ้านก็เสมอเซาท์แฮมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมถัดมานะครับแมนยูก็เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดเหมือนเดิมชนะไบรตันไปสองประตูต่อศูนย์เกมนี้ไบรตันเหลือผู้เล่นสิบคนโดนใบแดงไปหนึ่งใบ แล้วก็เกมล่าสุดนะครับเป็นศึกสงครามกุหลาบระหว่างระหว่างยูงทองลีดยูไนเต็ดแล้วก็ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบเกมนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปชนะลีดยูไนเต็ดได้ถึงในบ้านมาสี่ประตูต่อสอง แล้วสกอร์สูงแรกครับของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้าเกมล่าสุดบินสกอร์สูงแรกเข้าไปถึงสี่บินครับแล้วก็เสียไปแค่บินเดียวเท่านั้นส่วนบินสกอร์สูงหนึ่งเกมเข้าไปแค่หนึ่งบินเสียไปถึงสี่บินด้วยกัน ต่อมานะครับไปดูสถิติห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดกันบ้างครับ แอตมาดริดนะครับห้าเกมล่าสุดชนะสามเกมแพ้สองเกมสกอร์สามเกมล่าสุดนะครับเล่นในบ้านเหลือผู้เล่นสิบคนโดนใบแดงไปหนึ่งใบชนะเกตาเฟ่มาสี่ประตูสามเกมถัดมานะครับเล่นในบ้านแล้วก็แพ้คาบ้านให้แก่เลบันเต้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วเกมล่าสุดที่ลงเตะนะครับบุกไปชนะโอซาซูน่ามาได้ถึงสามประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งสกอร์สูงแรกของแอตเลติโกมาดริดนะห้าเกมล่าสุดบินสกอร์สูงแรกเข้าไปถึงสี่บินเสียไปแค่หนึ่งบินเท่านั้นส่วนบินสกอร์สูงเต็มเกมก็เช่นกันเข้าไปสี่บินเสียไปแค่หนึ่งบินเช่นกันครับ ก็สถิติระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอตเลติโกมาดริดนะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเกมนี้นะครับเป็นนัดแรกที่คู่นี้ได้เจอกันในบอลถ้วยนะครับก็ ไม่รู้จะออกหน้าไหนนะครับสำหรับคืนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูราคาที่เปิดมาคืนนี้กันดีกว่าครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นของทางฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดเปิดมาที่ราคาต่อปปแล้วก็มีแอตเลติโกมาดริดนะครับต่อที่ราคา ขาวๆครับ แล้วก็มีราคาแอตเลติโกมาดริดต่อครึ่งลูกครับบอลทีเด็ด VIP นะครับช่วงนี้แอตเลติโกมาดริดถึงฟอร์มจะสะดุดไปบ้างแต่ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ใช่ยุคสมัยก่อนแล้วนะครับที่จะเอาไปออกไปชนะ บอลสเปนได้นะ เชื่อว่าคืนนี้แอตเลติโกมาดริดชนะ แน่นอนครับสามารถกำชัยได้ในบ้านแน่นอนก็บอล VIP ของเรานะครับขอไปบอลต่อต่อแอตเลติโกมาดริดทุกราคาครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งของลูกแล้วก็สองลูกครึ่งครับคาดว่าเกมนี้สองลูกมีแน่นอนรอลุ้นลูกที่สามครับเพราะฉะนั้นสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกแล้วก็สองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งกดได้สบายไม่มีปัญหาครับส่วนสกอร์สูงแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกครึ่งควบลูกแล้วก็ครึ่งลูกครับก็ดูจากราคาน้ำที่เปิดมาขนาดนี้คาดว่าครึ่งแรกมีแน่นอนครับสกอร์อย่างน้อยหนึ่งลูกต้องมีแน่นอน สกอร์สูงแรกครับครึ่งลูกครึ่งควบลูกกดได้สบายไม่มีปัญหาครับทั้งสามราคานะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับทีเด็ด VIP สามตัวคัดเน้นๆของเราคืนนี้ อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็ กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับชอบก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับใครอยากสวนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะ แล้วก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลก็ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นพร้อมเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลที่เราแจกบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งครับย้ำกันอีกรอบทีเด็ด VIP ของเราคืนนี้ไปบอลต่อแอตมาดริดทุกราคาครับสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกควบสองลูกครึ่งสองลูกครึ่งกดได้หมดทั้งสามราคาครับสกอร์สูงแรกครึ่งลูกครึ่งควบลูกและก็หนึ่งลูกกดได้ทั้งสามราคาเช่นกันขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ